พลตรีบุญศิลป์ พาดกลาง รองแม่ทัพภาคที่สอง เดินทางมาที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเปิดแผนยุทธการสุรสัมพันธ์ สกัดกั้นยาเสพติด ตามแนวชายแดนไทยลาวริมฝั่งแม่น้ำโขง ด้านจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานี หลังการข่าวระบุจะมียาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน จ่อทะลักเข้ามาในบ้านเราเป็นจำนวนมากในช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมสั่งกำชับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครอง ให้คุมเข้มทุกช่องทางเข้าออกทั้งทางบกและทางน้ำ เพื่อแก้ปัญหาการกระทำผิดเงื่อนไขชายแดน ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติด การลักลอบหลบหนีเข้าเมือง การส่งออกไม้พยุง และการกระทำผิดอื่นๆ ล้วนมีผลกระทบต่อความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว และเป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล หน่วยงานราชการ ทหาร ตำรวจในพื้นที่ จำเป็นต้องร่วมมือกันป้องกันและปราบปรามการลักลอบการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดน ให้ลดลง เพื่อให้ประชาชนปลอดภัยจากภัยคุกคาม และเพื่อให้เกิดความมั่นคง นำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป
การ ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว และขอขอบคุณทุกหน่วย